ตำรวจถูกด่ามาตลอดใครจะด่าจะว่าอะไรเราก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองแล้วแต่วิธีคิดแล้วแต่ความเชื่อคติความเชื่อเราไม่สามารถทำอะไรเพราะว่าคนชอบไม่ชอบไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องมีกติกาของเราเราถูกเรียกร้องจากหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายข้าราชการประจำด้วยกันฝ่ายการเมืองภาคประชาชนภาคสังคมทุกๆอย่างนะตำรวจไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งของประชาชนสุดท้ายคนที่อยู่กับคุณเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถามว่าตัดสินใจมาเป็นตำรวจไหมไม่เคยเพราะไม่ได้อยากเป็นไม่เคยคิดจะเป็นแต่ว่าต้องมาเป็นก็คุณพ่ออยากให้เป็นก็เอาละมาเป็นก็เป็นแต่ว่ามาเป็นไปสักพักก็รู้แล้วว่า มันเป็นชีวิตของการผจญภัยชีวิตตำรวจเนี่ยมันจะเราเจอคนบนสุดยันล่างสุด การคาดหวังของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะสองปีนี้หรือก่อนหน้านี้หรืออนาคตผมคิดว่าก็ก็คาดหวังเหมือนเดิมในช่วงที่เกิดปัญหาเนี่ยความคาดหวังก็จะยิ่งสูงขึ้นถามว่าสองปีที่ผ่านมานี่ทำยังไงตำรวจก็มีวิธีการทำงานอยู่แล้วนะครับเราก็ยึดหลักยึดหลักกฎหมายยึดหลักการทำงานเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเราอยู่เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการยุติธรรมแต่ว่าจะหลักอะไรก็แล้วแต่วิธีเอามาใช้ก็ปรับไปตามสถานการณ์ช่วงสองปีมานี้อาจจะมีการชุมนุมมากขึ้นเรื่องชุมนุมเนี่ยเราก็พยายามใช้หลักการในการปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมนะครับซึ่งก็มีทั้งถูกวิจารณ์ในทางบวกและเชิงลบผมก็พยายามพูดเสมอว่าเราใช้ทั้งกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ใช้หลักของความจำเป็นหลักการได้สัดส่วนหลักของ เหตุผลต่างๆนะครับในการบริหารจัดการโดยที่คำนึงถึงสิทธิ์ด้วยในส่วนตัวนะผมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนักสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมันมันหลายเรื่องมันเยอะหน่อยเท่านั้นเองแต่ในความรู้สึกจริงๆก็เราอาจจะแบบเราก็อยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเอายกตัวอย่างม็อบเนี่ยผมอยู่มาก็ตั้งแต่ติดยศพันตำรวจเอกมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เหนือความคาดหมายอะไร ตำรวจไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งของประชาชนตำรวจก็จับคนคนถูกจับก็คงไม่ค่อยได้ happy บางคนก็ไปชี้ให้ตำรวจจับคนนู้นจับคนนี้ถ้าเราจับให้ไม่ได้ก็ไม่ happy คือมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ขอให้ดูไปยาวๆนะครับพอถึงสุดท้ายจริงๆคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนที่อยู่กับท่านจริงๆเนี่ยคือตำรวจนะคนที่มาก่อนหน้าแนะนำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะเพราะสุดท้ายจริงๆเนี่ยอยู่กับท่านจริงมีแต่ตำรวจอยู่ตำรวจไม่ได้มีแฟนคลับเราต้องให้เขายอมรับเราว่าบางเรื่องเราทำให้ได้บางเรื่องทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไม่ยึดหลักนี้สังคมก็อยู่ไม่ได้ใครจะด่าจะว่าอะไรเราก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองแล้วแต่วิธีคิดแล้วแต่ความเชื่อคติความเชื่อหรือข้อมูลที่เขาได้รับมาแต่ถึงวันหนึ่ง ระยะเวลาผ่านไปเขาจะรู้เองว่าเราเป็นแบบไหนเพราะคนสุดท้ายผมไม่ยืนยันนะว่าจะเป็นที่พึ่งสมมติมีคดีอะไรก็ตามนะมีผู้เสียหายอยู่คนแล้วเป็นกระแสในโลกโซเชียลคนมาลุมมาอะไรเนี่ยสุดท้ายคนที่อยู่กับคุณเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาที่มีสถานการณ์ที่มันรุนแรงเกิดขึ้นในประเทศในบ้านในเมืองคนที่อยู่คนสุดท้ายคือตำรวจเราเนี่ยฝึกมาเนี่ยพอสุดท้ายจริงๆเราจะเป็นคนสุดท้ายที่เปิดประตูเข้าไปแล้วไปจัดการเรื่องพวกนั้นถึงแม้มันจะต้องตายก็ต้องทำ มันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้ามันเกิดก็ต้องตัดนี่ถามว่าเราจะทำไงไม่ให้มันเกิดเราทำให้มันเกิดน้อยได้แต่ทำให้มันไม่เกิดเลยเป็นไปไม่ได้เราก็หวังว่าเราจะไล่ลูกน้องเราออกน้อยลงไปเรื่อยๆรีบจัดการเนี่ยมันก็มีข้อดีอันดับที่หนึ่งคือว่าคนอื่นน่ะจะได้เห็นว่าไม่ควรทำแบบนี้เห็นว่าผู้บังคับบัญชาเอาจริงเพื่อให้คนอื่นดูว่ามันทำนี้ไม่ได้นะแล้วถามว่าเราเอาลูกน้องออกเราก็ไม่ได้สบายใจนะครับไม่ได้สบายใจสองปีมานี้ก็พยายามพัฒนาคนลงทุนกับคนให้เขามีการสอบมาตรฐานให้ความรู้เขาฝึกมากขึ้นพยายามเทรนนิ่งในเรื่องยุทธวิธีให้เขาหาอุปกรณ์ให้เขาถ้าเรามีงบประมาณจำกัดเราไม่สามารถหาอะไรมาให้เขาใช้เพียงพอได้อันดับหนึ่งที่เราควรจะต้องทำคือลงทุนกับคนก่อนถ้าคนดีที่เหลือมันแก้ได้เขามีความสามารถทำงานได้เขาก็ต้องภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ เรื่องนี้มันมีทั้งบวกและลบในเชิงบวกเนี่ยมันก็เป็นกระจกเงาสะท้อนแล้วตำรวจก็จะต้องระวังตัวมากขึ้นจะไปทำอะไรที่ไม่ดีซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์โดยส่วนรวมผมก็ยืนยันนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ผมเรียกว่าอันดับต้นๆของประเทศเลยที่ตรวจสอบได้ทั้งบนยันล่างเพราะเราเนี่ยเป็นหน่วยที่ถูกประชาชนตรวจสอบทุกวันคดีความที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้นะครับที่มีท่านที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเสียชีวิตไปตกจากเรือเนี่ยแล้วโดนใบพัดเรือด้วยอะไรด้วยนะเอาละคนก็คิดแตกต่างกันไป ตำรวจถูกด่ามาตลอดแต่ว่าก็จะเห็นว่ากระบวนการพิจารณาในศาลกำลังเริ่มต้นก่อนหน้านี้ก็จะมีความคิดหลากหลายมากคนตามกระแสกันจะเห็นว่าอย่างเงี้ยนะครับเป็นการไต่สวนบนโลกโซเชียลซึ่งไม่มีกติกาทำให้คนเชื่อเรื่องพวกนั้นข้อมูลบนโลกโซเชียลเนี่ยมันอันไหนที่ควรจะเชื่ออันไหนไม่ควรจะเชื่อมันมันไม่ใช่ง่ายครับจากประสบการณ์ชีวิตเราจะรู้ว่าคนมันหลากหลายแต่พื้นฐานเนี่ยคนเราต้องการเหมือนกันต้องการความเป็นธรรมต้องการการปกป้องดูแลไม่ว่าเขาจะรวยขนาดไหนก็แล้วแต่เขาก็มีจุดที่เขาอ่อนแอคุณไปทำบุญกับอะไรมาเนี่ยคุณรักษาหน้าที่คุณเนี่ยนี่คือการทำบุญที่ดีสุดของคุณ อย่างแรกที่จะทำคือไม่ดูไลน์แล้วก็ไม่ดูข่าวรู้สึกว่าเราจะปลดตัวเองออกจากอะไรสักพักหนึ่งอาจจะพาหมาไปเดินเล่นหรือไม่ก็จับมันอาบน้ำประมาณนี้แหละเราก็คิดว่าเป็นสารวัตรแล้วจะสบายเขามีคนเขาบอกพอเป็นสารวัตรมันก็ทำเหมือนเดิมอ่ะเราก็คิดว่าถ้าเป็นรองผู้กำกับจะสบายมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนคิดว่าเออถ้าเราเป็นนายพลเราจะไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นแต่ผมก็ยังต้องไปเดินตามแนวชายแดนเหมือนเดิมแล้วก็คิดว่าเอาละอันนี้วันนี้ถึงวันที่หนึ่งในเกษียณแล้วเราจะไม่ทำอะไรอีกแล้วนะพอพอกันทีเราอาจจะไม่รู้จักตัวเองก็ได้แต่ถ้าเราตัดนี่ออกไปเราอาจจะรู้จักเออเราควรงี้เป็นตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยความสุขเรื่องช่วงทำงานนะสมัยเด็กๆเนี่ยความสุขที่ดีที่สุดคือได้กลับบ้าน